ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับวันนี้มา ดูพระ 25 พุทธศตวรรษนะครับ ซึ่งเป็นพระดีพิธีใหญ่ ที่ราคาจับต้องได้นะครับราคาไม่แพงมาก หลักๆก็แบ่งแยกออกเป็นหลายบล็อกเหมือนกันนะครับ แล้วแต่ความนิยมนะฮะอย่างเช่นบล็อกมีเข็ม บล็อกพระศกจุด นะครับ บล็อกจีวรจุด ก็มีอีกหลายบล็อกนะครับที่แยกกัน หลักๆวันนี้จะ มีบล็อกพระศกจุดกับบล็อกเข็มมาให้ดู นะครับแล้วก็ บอกวิธีดูเบื้องต้น นะครับสำหรับคนที่ไปเดินตามสนามพระหรือไปเจอตามบ้านนะครับอาจจะ สามารถ เป็น วิธีดูเบื้องต้น วิธีพิจารณาเบื้องต้นนะครับที่ จะดูว่าเป็นพระแท้หรือพระไม่แท้นะครับ ในส่วนของพระ 25 พุทธศตวรรษนะครับก็จะสร้างด้วยกันหลายเนื้อนะครับ หลักๆก็จะเป็นเนื้อชินแล้วก็เนื้อดินที่สร้างค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็จะมีเนื้อ ทองคำเนื้อนาคแล้วก็เนื้อเงินด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนของเนื้อพิเศษก็จะสร้างจำนวนน้อยนะครับ มาดูในส่วนของเนื้อชินนะฮะ พระรุ่นนี้นะครับก็มีพิธีปลุกเสกที่ค่อนข้างจะใหญ่มากนะครับ หรือพูดได้ว่า เป็นการปลุกเสกครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศเลยก็ได้นะครับ เมื่อปี 2500 นะครับเมื่อปีพ.ศ. 2500 นะครับ แล้วก็ได้สร้างนะครับ พระพุทธลีลาสูง 2,500 นิ้วนะครับ ประดิษฐานอยู่ที่พุทธมณฑลนะครับ การสร้างพระเครื่องชุดนี้นะครับก็ ทำพิธีปลุกเสก ตลอด3วัน3คืนนะครับในพระอุโบสถวัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับ มีพระคณาจารย์ปลุกเสก108 รูปนะครับ ซึ่งก็ ในปีพ.ศ.นั้นนะก็ พระที่ปลุกเสกก็ค่อนข้างจะ โด่งดังเยอะนะครับ เดี๋ยวมาดูพระกันดีกว่านะครับ องค์นี้จะเป็นบล็อกพระศกจุดนะครับ พระศกจุดดูยังไงนะครับ สังเกตที่ หน้าองค์พระนะครับ ที่หน้าองค์พระก็จะมีจุดเกินออกมาตรงหน้าผากนะครับ อันนี้เรียกว่าบล็อกพระศกจุดนะครับ วิธีการพิจารณาเบื้องต้นนะครับ ดู ผิวเหรียญนะครับ มีความตึงมีกระแสในผิวเหรียญนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ซึ่ง พระรุ่นนี้นะครับมีตัวเก๊ออกมาเยอะมากนะครับ ต้องสังเกตดีๆนะ ต้องมีความคมชัด ผิวจะมันวาวนะครับตัวเก๊จะออกมาผิวจะค่อนข้าง ไม่มันวาวนะครับเป็นตะกั่วแบบ ดำๆครับ หลักๆพิจารณานะครับความคมชัด ผิวเหรียญนะครับ จะให้ดูผิวเหรียญชัดๆนะ ผิวเหรียญมีกระแสนะครับมีกระแสในผิวเหรียญ น่าจะเห็นนะครับเห็นชัดนะ ด้านหลังก็เช่นกันนะครับ มีกระแสในผิวเหรียญนะครับ ซึ่งตัวเก๊ทำออกมาก็ จะไม่เป็นธรรมชาตินะครับตัวเก๊ทำออกมาจะมีเส้นเหมือนกันนะครับแต่ไม่เป็นธรรมชาตินะครับ เป็นเหมือน การแกะบล็อกขุดเส้นขึ้นมานะครับ อย่างที่บอกนะครับพระปี 2500 ก็ตัวตัดก็จะเป็นตัดฉีกนะครับ ตามเบสิกพระทั่วไปนะ เดี๋ยวให้ดูตัวตัดชัดๆนะครับ นะครับตัวตัดก็จะเป็นตัดแบบปี 2500 ขึ้นมานะครับ บางจุดก็อาจจะตัดขาดบ้างนะครับเพราะว่า เนื้อตะกั่วเนื้อชินนะครับจะเป็นเนื้อที่นิ่มนะครับ แต่ก็ยังมีร่องรอยการตัดฉีกอยู่ นะครับประมาณนี้นะ วิธีพิจารณานะครับ จุดสำคัญเลยนะหรือเป็นจุดตายก็ได้นะครับที่ผมใช้ดูอยู่เป็นประจำนะครับ ซึ่งถามว่าตัวเก๊มีไหมมีนะฮะแต่ไม่เป็นธรรมชาตินะครับ จับพระขึ้นมาแล้วก็ หงายขึ้นนะฮะ หงายพระขึ้น นะครับ ใต้ฐานองค์พระนะครับ สังเกตดูจะมีเส้นอยู่2เส้น มีเส้นเป็นธรรมชาติเลยนะครับ2เส้น นะครับ แล้วก็ตรงฐานพระนะครับจะ จะโค้งๆลงมานะครับไม่ได้ตัดเป็นเส้นตรงลงมานะครับ จะโค้งๆลงมานะครับ ซึ่งถ้าจับแล้วตัดตรงลงมาก็วางได้เลยนะครับ กระแสผิวเหรียญนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกองค์นะครับ อีกองค์ที่เป็นบล็อกประสบจุดเหมือนกันนะครับ นี่ชัดเลยนะครับ สังเกตดูที่หน้าองค์พระนะครับแล้วข้างบนจะมีเม็ดอยู่เม็ดหนึ่งนะ เป็นบล็อกผสกจุดนะครับ กระแส ผิวเหรียญตึง มีกระแสบนผิวเหรียญนะครับตามธรรมชาตินะครับตอนพระปั๊มนะครับ นะครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับตรงพื้น นะครับสังเกตดูจะมีเส้นประมาณ3เส้นอยู่นะครับ ตรงพื้นข้างๆ ฐานนะครับจะมีเส้นอยู่3เส้นนะครับคมชัดนะ ลองมาดูจุดตายอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงฐานต้องโค้งๆลงมานะฮะอันนี้เห็นชัดนะครับ โค้งลงมาแล้วก็จะมีเส้นอีก 1-2 เส้นนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ อาจจะพอเห็นนะครับ ต้องเป็นธรรมชาตินะครับตัวเก๊ก็มีนะครับแต่เป็นเส้นแบบ คมๆนะครับเหมือนตั้งใจแกะขึ้นมานะครับ นะครับ ลองดูข้างหลังนะ นะครับข้างหลัง ส่วนองค์นี้นะครับก็จะเป็น บล็อกมีเข็มนะครับบล็อกมีเข็มดูยังไงนะฮะ เบื้องต้นก็ พิจารณาเหรียญนะครับ คมชัดผิวมีกระแสนะครับ บล็อกมีเข็มนะครับ ดูใต้ฐานนะครับจะมี เส้นขีดๆเส้นหนึ่งนะครับ นะครับ น่าจะเห็นชัดเนี่ยครับ มีเส้นขีดเส้นหนึ่งนะครับอันเนี้ย เรียกบล็อกมีเข็มนะครับ และตรงนิ้วมือ นิ้วโป้งนะครับจะงอเข้านะฮะ นะครับ ตาคมชัดนะครับ เช่นกันนะครับตัวตัดก็จะเป็นตัดฉีกนะครับ อันนี้พระอยู่ในเลี่ยมอาจจะดูยากนิดนึงนะครับ หลักพิจารณาเบื้องต้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบล็อกมีเข็มเหมือนกันนะครับ สังเกตดูใต้ฐานก็จะมีเส้น นี่ครับ เส้นใต้ฐานนะครับพระอยู่ในเลี่ยมดูยากนิดนึงนะ นิ้วมือก็จะนิ้วโป้งก็จะงอเข้านิดนึงนะครับ นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ หรือติดต่อ Line @new19